เทรนด์ผู้หญิงเป็นผู้นำกำลังอยู่ในกระแสของโลกในขณะนี้ ในวันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรวัย 44 ปี เป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทย เป็นการยอมรับพลิกหน้าประวัติศาสตร์ไทย ด้วยคะแนนเสียงที่ถล่มทลาย เพราะการก้าวขึ้นสู่1 ใน 3 ของอำนาจอธิปไตยไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย สำหรับผู้หญิงที่ได้รับตำแหน่งสำคัญเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา คือตำแหน่งผู้อำนวยการกองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือ IMF ที่คณะกรรมการบริหาร 24 ประเทศ ได้เลือกนางคริสติน ลากาด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังฝรั่งเศส วัย 55 ปี ด้วยมติเอกฉันท์ การขึ้นแท่นของนางลากาดเป็นการทำลายกำแพงขวางกั้นทางเพศในตำแหน่งนี้ ที่มักมองว่าเหมาะสำหรับผู้ชาย ตำแหน่งสำคัญทางการเมืองในเอเชียพบว่านายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของโลกคือนางสิริมาโวบันดาราไนเก ผู้นำของศรีลังกาในปี 2503 ซึ่งเป็นคนแรกในเอเชียด้วย เธอดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่ถึง 3 สมัย เธอเป็นภรรยาม่ายของอดีตนายกรัฐมนตรีโซโลมอนบันดาราไนเก ที่ถูกลอบสังหารเมื่อปี 2502 ภายหลังจากที่สามีเสียชีวิต เธอประกาศตัวเข้าสู่เส้นทางการเมืองด้วยวัย 44 ปี เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของสามี จนฝ่ายตรงข้ามตั้งฉายาให้เธอว่า หญิงม่ายเจ้าน้ำตา และเธอยังเป็นคนเปลี่ยนชื่อประเทศซีลอน เป็นสาธารณรัฐศรีลังกา ส่วนนางอินทิราคานธีเป็นนายกรัฐมนตรีของอินเดียถึง 2 สมัย และบังคลาเทศมีนายกรัฐมนตรีหญิงถึง 2 คน คือนางคาลิดาเซีย และนางชีคฮาซินาวาเจต นอกจากนี้ประเทศปากีสถานก็มีนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกอายุน้อยที่สุด คือนางเบนาซีบุตโต เธอเข้ารับตำแหน่งเมื่อปี 2531 ด้วยวัย 35 ปี เธอเกิดในสังคมชั้นสูง เป็นบุตรสาวของอดีตนายกรัฐมนตรีปากีสถานต่อมาบิดาถูกรัฐประหารยึดอำนาจ และถูกคณะรัฐมนตรีสั่งสังหารด้วยการแขวนคอ เธอถูกคุมขังพร้อมกับมารดาเป็นเวลา 7 ปี และต้องลี้ภัยในต่างประเทศ ต่อมาเมื่อมีการเลือกตั้งในประเทศ เธอลงสมัครและชนะการเลือกตั้ง จัดตั้งรัฐบาลผสม เส้นทางการเมืองไม่ได้งดงาม เธอถูกกล่าวหาทุจริต คอร์รัปชัน จนต้องหลุดจากตำแหน่งในปี 2535 แต่เมื่อมีการเลือกตั้ง เธอได้รับชัยชนะกลับมาอีกครั้ง แต่ก็ถูกโค่นล้ม ต้องไปใช้ชีวิตลี้ภัยที่เมืองดูไบ และกรุงลอนดอนนานถึง 8 ปี ก่อนตัดสินใจมาบ้านเกิด เพื่อรณรงค์หาเสียงช่วยพรรคประชาชนปากีสถาน แต่ต่อมาเธอถูกสังหารเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2550 เป็นที่น่าสนใจว่าผู้หญิงที่ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งการเมืองล้วนมาจากครอบครัวของอดีตนักการเมืองคนสำคัญของประเทศ การก้าวเข้าสู่เส้นทางสายนี้ล้วนแต่เป็นอุบัติเหตุทางการเมืองและเคราะห์กรรมของคนในครอบครัวเช่นเดียวกับเส้นทางการเมืองของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ต้องประสบอยู่ในขณะนี้